ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับ zeekr 7X ครับ รถยนต์ไฟฟ้าทรง SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก zeekr ประเทศไทยนะครับ ที่เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 สิงหาคม ในคลิปนี้เราจะพาชมรอบคันพร้อม ลงรายละเอียดเกี่ยวกับ Highlight Feature มีความน่าสนใจอย่างไรคลิปนี้เราลง detail กันครับ ขออนุญาตถอดแจ็คเก็ตนะครับเพื่อความคล่องตัวในการนำเสนอคลิปนี้นะครับแล้วก็อากาศที่ถ่ายทำวันนี้เนี่ยก็เริ่มอุ่นขึ้นละ ต้องบอกแบบนี้ว่า zeekr 7X นะครับถือเป็น SUV พลังไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของ zeekr เลยก็ว่าได้นะครับในประเทศไทยเนี่ยเคยโชว์ตัวครั้งแรกเมื่อปลายปี 2024 ในงาน Motor Expo นะครับแต่ณวันนั้นเนี่ยเขาเอาเวอร์ชั่นพวงมาลัยซ้ายมาโชว์ตัวก่อน เพื่อดูว่า feedback ลูกค้าชาวไทยนั้นเป็นอย่างไรนะครับ จนกระทั่งมามอเตอร์โชว์ครั้งล่าสุดเลย 2025 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เขาก็เอามาโชว์ตัวอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้เป็นพวงมาลัยขวานั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนให้ความสนใจมากๆ แล้วก็ถามกันอยู่ว่า เอ๊ะ จะเข้าไทยเมื่อไหร่ และราคาจำหน่ายจะเป็นอย่างไรนะครับ มาในวันนี้เขามาแล้วนะครับ zeekr 7X เวอร์ชันประเทศไทยนั่นเอง ในประเทศไทยจะมี 2 รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือตัว performance และตัว long range นั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราลง detail กัน แต่ในวันนี้เราอาจจะนำเสนอในเรื่องของ highlight feature ว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจอย่างไร เริ่มจากขุมพลังกันก่อนนะครับสำหรับ zeekr 7X นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปสุดก็คือตัว performance เนี่ยจะมาพร้อมกับมอเตอร์คู่นะครับ all wheel drive พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 637 แรงม้า แรงบิด 710 นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 100 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ความพิเศษของตัว 7X อย่างหนึ่งก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับรวมไปถึงการชาร์จไฟเนี่ยรองรับการชาร์จไฟได้สูงถึง 4C นะครับก็คือระดับการชาร์จไฟซึ่งสูงมากๆ ในรถหลาย ๆ ค่ายตอนนี้ยังเป็น 2C อยู่นะ แต่ตอนนี้เป็น 4C ละ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเจอตู้ชาร์จที่มีแรงดันไฟสูงถึง 800 โวลต์ มาเจอกับรถซึ่งคันนี้แบตเตอรี่เป็น 800 โวลต์ก็คือแรงดันไฟนะครับ 800 800 เจอกัน ความสามารถในการชาร์จจะเพิ่มขึ้นนะครับ ทาง zeekr เคลมไว้ว่าถ้าแบตเตอรี่เหลืออยู่ 10%และเจอตู้ที่มีแรงดัน 800 โวลต์ ชาร์จไปถึง 80%ใช้เวลา 16 นาทีนั่นเอง เพราะว่าตัว DC Charger ของรถรุ่นนี้รองรับได้สูงสุด 420 กิโลวัตต์นะครับ ในขณะที่ไฟบ้าน AC รองรับได้สูงสุด 22 กิโลวัตต์นั่นเอง ถือว่าเป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ zeekr 7X เลยก็ว่าได้นะครับ ในขณะที่อีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือรุ่น Long Range ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเขาจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง พละกำลัง 416 แรงม้า แรงบิด 440 นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ขนาดเท่ากันเลย 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง การชาร์จไฟก็ได้เหมือนกันนะครับ AC 22 กิโลวัตต์ DC 420 กิโลวัตต์นั่นเอง แต่พิสัยการวิ่งจะแตกต่างกัน ในตัว performance จะสามารถวิ่งได้ 600 กิโลเมตรมากกว่านั้นด้วยนะ มาตรฐาน NEDC ในขณะที่ตัว Long Range นะครับจะสามารถวิ่งได้มากกว่า 700 กิโลเมตร มาตรฐาน NEDC นั่นเอง โดยรวมนะครับในเรื่องของ performance เนี่ยใช้คำว่า zeekr ก็ยังคงจัดมาเต็มระบบเหมือนกับรถหลาย ๆ รุ่นที่เปิดตัวก่อนหน้านี้ จริง ๆ แล้วในด้านของเทคโนโลยีเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับตัว zeekr 009 อยู่นะครับทั้งในด้านของมาตรฐานการชาร์จที่รองรับได้สูง ทั้งในแง่ของตัวแบตเตอรี่ ทั้งในแง่ของตัวระบบขับเคลื่อนด้วย ซึ่งส่วนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน zeekr เขาบอกแบบนี้ครับว่าตัว 7X ที่เป็น all wheel drive เนี่ยสามารถลุยได้แม้กระทั่งทะเลทรายนะครับ ซึ่งเราจะขึ้นภาพประกอบด้วย ทะเลทรายที่มีความชันและต้องใช้แรงตะกุยสูง zeekr X สามารถไปได้นั่นเองนะครับ ที่สำคัญช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแบบเดียวกับตัว zeekr 009 นั่นเอง สามารถที่จะเพิ่มความสูงนะครับ ถ้าเขาวัดจากความสูงที่เป็นพื้นราบเนี่ย สามารถเพิ่มได้สูงถึง 230 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ตัวช่วงล่างถุงลมเนี่ยข้อดีก็คือสามารถที่จะปรับเพิ่มความสูง ที่สำคัญสามารถปรับเรื่องของการยืดยุบเมื่อเจอพื้นถนนที่ไม่เรียบ ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้งานในประเทศไทยนะครับ ที่ถนนในบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียบในทุกกิโลเมตรก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายนั่นเอง ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างจะมีความคล้ายคลึงกับตัว zeekr 009 บางอันยกชุดมาเลยก็ว่าได้ แต่ถูกครอบด้วยร่างที่เป็น SUV ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะได้รถที่เน้นใช้งานแล้วมีความคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองครับ จุดเด่นของ zeekr 7X อย่างหนึ่งนะครับ นี่ด้านหน้า ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเตะตาพอสมควร แต่พอมาเทียบกับเวอร์ชันประเทศจีนต้องบอกว่ามีบางอย่างที่หายไปนะครับ เนื่องจากเรื่องของข้อกำหนดในการจำหน่ายรถยนต์ในบ้านเราบางอย่างอาจจะไม่สามารถทำได้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ และที่เป็นไฟสีขาวๆเนี่ยนี่คือกระจังหน้าแบบ Stargate LED ที่เชื่อมจากซ้ายไปขวาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมาพร้อมกับ LED จำนวน 1,831 เม็ดนี่เรียงกันแบบว่ายาวต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งถ้าในกรณีที่เราจอดรถเฉยๆเนี่ยมันก็จะสามารถเปิด LED ได้เต็ม แต่ถ้าเกิดเราขับรถเมื่อไหร่ มันก็จะแบ่งส่วนซ้ายขวาชัดเจนนะครับ ในด้านของความใหญ่เนี่ยใหญ่ขนาดไหน ก็ถ้าเทียบเป็นจอทีวีก็ประมาณ 93 นิ้วนะครับ แล้วก็มุมกว้างเนี่ยกว้างสุดเนี่ย310 องศานะครับ จะสังเกตได้จากตัวไฟที่ใช้คำว่าโอ้โหอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกันเลย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นเลยว่า เฮ้ย ถ้ามองไกลๆเนี่ย นี่คือ zeekr 7X นะครับ คือล้ำขนาดนี้ไม่มองก็แปลกละนะครับ เปิดฝากระโปรงสักนิดนึงดูว่ามีอะไรบ้าง ต้องบอกว่าธรรมเนียมของรถยนต์ไฟฟ้าปกตินะครับ ก็คือเขาจะมีพลาสติกกั้น เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ใช้งานต้องไปจัดการหรือไป วุ่นวายเรื่องของระบบสายไฟอะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยแหละ ดังนั้นเขาก็เลยเอาพลาสติกมาครอบ เพื่อที่จะให้ฝ่าย service นะครับเวลาที่คุณเอารถเข้าเช็คระยะเนี่ยเป็นผู้จัดการนั่นเอง แต่ทีเนี้ย zeekr 7X นะครับเวอร์ชันประเทศไทยที่เปิดฝากระโปรงมาแล้วเจอเลยก็คือตัวช่องเก็บของหรือ frunk นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ พอที่จะใส่ของกระจุกกระจิกได้นะครับ ส่วนที่คุณจะต้องดูแลนะครับ ก็มีเพียงแค่ น้ำฉีดกระจกนะครับ เวลาปัดกระจกหน้านั่นเองนะครับ แต่ส่วนที่เหลือก็คือให้ service เป็นคนจัดการนะครับ แล้วก็มีช่องรับลมนะครับที่สามารถเปิดปิดแบบ auto ได้นะครับ ในขณะที่ด้านข้างนะครับ เส้นสายด้านข้างก็ใช้คำว่า มีความโปร่ง คือเหมือนกับว่าเส้นท่อนล่างจะมีความล่ำแต่ท่อนบนจะมีความโปร่ง เหมือนกับว่าตัวหลังคาจะแยกเหมือนแบบดูลอยๆนะครับ ดูลอยๆ ชัดเจนเลย ล้อในตัว performance จะได้ขนาด 21 นิ้วนะครับ เป็น Fox นะ แล้วก็มีตัว caliper สีส้มนะครับ ตัวเบรกเนี่ยเขามีการทำมาเป็นแบบพิเศษนะครับ เพิ่มในเรื่องของแรงเบรกมากขึ้น เห็นว่าการเบรกเนี่ยระยะที่สามารถหยุดรถได้สนิทเนี่ย ใช้คำว่าสั้นมากนะครับ ราวๆ 34 เมตรนั่นเอง นะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีกล้อง นะครับ กล้องเนี่ยแค่ด้านข้างเนี่ยมี 3 ตัวแล้วนะ นี่ 1 ตรงนี้ 2 ตรงนี้ 3 คือกล้องเยอะมาก กล้องรอบคันเขาเยอะมาก ไฮไลท์ของตัว zeekr 7X อย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัว Automatic Door ก็คือประตูไฟฟ้าที่สามารถเปิดได้นะครับ เพียงแค่คุณกดปุ่มตรงเสา B ตรงนี้ แล้วคุณแค่ห่างรถนี่ มันก็จะเปิดให้แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็องศาในการเปิดเนี่ยค่อนข้างกว้าง ถ้าเทียบกับประตูหลัง อันนี้คือประตูหน้าเนี่ยได้ประมาณนี้ ดูประตูหลัง โอ้โห นี่น่าจะ 90 องศาได้ทำให้เวลาขึ้นลงรถเนี่ยสะดวกมากขึ้น ว่าง่ายๆคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมีผู้ใหญ่ที่บ้าน เดินขึ้นรถอะไรยังไงสะดวกแน่นอน นะครับ นี่ แต่เวลาปิดก็ปิดประมาณนี้ นี่ หรืออ่ะเดี๋ยวลองผลักดูนะ ผลักเบาๆก็ปิดให้ แล้วก็มี soft close ให้ด้วยนะครับ ลืมเล่าอย่างหนึ่งก็คือตัวกระจกมองข้างและรวมไปถึงตัวหน้าต่างเนี่ยจะเป็น frameless ก็คือจะไม่ได้มีกรอบบังแต่อย่างใดทำให้ทัศนวิสัยเวลาที่เรามองจาก ข้างในรถเนี่ยดูโปร่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เก๋ดีนะโหแล้วก็กระจกชิ้นอยู่หนาอยู่เหมือนกัน ส่วนด้านท้ายนะครับ ค่อนข้างที่จะเตะตาอยู่เหมือนกันนะ โลโก้ Zeekr ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ส่วนอื่นๆเลย ไม่ได้เป็นโลโก้แต่มาเป็นตัวอักษร ติดอยู่บนกระจกนะครับ แล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่กับตัวสปอยเลอร์ชิ้นบนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนมีนะครับ ที่ปัดน้ำฝนหลังมีนะ ซึ่งเขาซ่อนอยู่ใต้สปอยเลอร์นะครับ อย่าเพิ่งด่ากันนะว่าเฮ้ยไม่ใส่มาอีกแล้วเหรอเขาใส่มานะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวไฟท้ายเขาก็มาทรงเป็นแนวแบบล้ำๆดี feel เหมือน RoboCop LED ยาวๆ ยาวเลยแล้วก็ฝาท้ายนะครับสามารถที่จะเปิดนะครับ นี่เป็นแบบไฟฟ้าก็ได้นะครับ โหกว้างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ถ้าดูชิ้นที่เก็บของนะโอ้โห ไอ้ตรงเนี้ยลึกมาก เนี่ยคุณดูแขนผมเนี่ย ลึกจริง ลึกสุดๆ แล้วก็สามารถที่จะ ปรับความสูงด้านท้ายได้นะครับ เพราะว่าช่วงล่างเป็นถุงลมดังนั้นเนี่ย ถ้ากดไปปุ๊บเนี่ย ตัวท้ายรถก็จะลดความสูงลง คุณก็สามารถที่จะเอาของนะครับขนของจะเอาออกจากรถหรือเอาเข้ารถก็ทำได้ง่าย นะครับ นี่ เตะเปิดนี้เปล่านะ แต่เตะเปิดสงสัยต้องมี ตัวไอ้นี่ กุญแจ มาดูภายในห้องโดยสารของ zeekr 7X กันบ้างนะครับ ในเวอร์ชันประเทศไทยจะได้อะไรบ้างนะครับพอขึ้นรถมาสิ่งที่จะเห็นอย่างแรกเลยก็คือชุดผู้ขับขี่นะครับที่จะมีทั้งตัวจอ LCD นะครับขนาด 13.2 นิ้วนะครับก็คือจะเป็นจอสีเลยนะครับสามารถที่จะดูข้อมูลทั้งการขับขี่นะครับดูในเรื่องของเครื่องปรับอากาศนะครับที่สามารถปรับค่าได้นะครับบนสวิตช์ พวงมาลัยนะครับแล้วก็เรื่องของลมยางก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีตัว Head Up Display นะครับที่มีขนาด 36.25 นิ้วนะครับซึ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ตัว Head Up Display เนี่ยแสดงผลทั้งเรื่องของความเร็วทั้งเรื่องของระยะห่างคันหน้าผ่าน zeekr Ad นะครับก็คือตัว ADAS เนี่ยแหละแล้วก็มีเรื่องของระบบนำทางด้วยนะครับในขณะที่ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับการจะปรับตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องไปเซตค่าที่จอกลางนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องไปที่รูปรถนะครับแล้วไปที่รถยนต์แล้วก็จิ้มไปที่พวงมาลัยนะครับ การปรับตำแหน่งยืดเข้ายืดออกนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น telescopic ก็คือ4ทิศทางนะครับปรับแบบไฟฟ้าก็จะต้องใช้ตัว สวิตช์บนพวงมาลัยเนี่ยในการ control หรือการปรับตำแหน่งนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นยุคสมัยของรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาจะตั้งค่าเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับไฮไลท์นะครับของภายในห้องโดยสารใน zeekr 7X เนี่ยไม่ว่าจะตัว Long Range หรือแม้กระทั่ง Performance นะครับ คุณจะได้จอขนาด 14.6 นิ้วนะครับความละเอียด 3K ไม่ใช่ 3K แบตเตอรี่นะครับ <laughs> ซึ่งเขามาพร้อมกับฮาร์ดแวร์โดยมีชิปประมวลผลของ Snapdragon นะครับ 8295 ซึ่งเป็น Dual Qualcomm นะครับแน่นอนในแง่ของการประมวลผลหรือแม้กระทั่งการแสดงกราฟิกเนี่ยจะทำได้รวดเร็วมากๆนะครับสังเกตได้จากการปาดนิ้วนี่ ผมปาดอย่างนี้ หมุนแบบนี้เลยนะครับ ทำได้เร็วจริงๆนะครับการทัชสกรีนอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ติดนิ้วมากๆนี่สังเกตได้นะครับ ทีนี้เนี่ยในตัวจอ 14.6 นิ้วเนี่ย เขาจะมีนะครับ ในเรื่องของ infotainment ต่างๆการเชื่อมต่อระบบความบันเทิงเขาก็มีมาให้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ control ตัวรถทั้งหมดซึ่งทำได้เลยนะครับคุณจิ้มเนี่ยคุณลากไปปุ๊บเนี่ยไอคอนต่างๆมันก็จะขึ้นมาประตูเราสามารถสั่งเปิดก็ได้นะครับนี่ อันนี้ปิดอยู่ใช่ไหมแล้วก็เปิด นี่สั่งเปิดแบบนี้ได้เลย นะครับหรือแม้กระทั่ง คนด้านหลังนี่แล้วก็เปิดด้านหลังได้นะครับก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ล้ำดีนะเอาจริงๆนี่สั่งปิดไปปั๊บเป็นแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งการตั้งค่าสามารถที่จะตั้งค่าโดยที่เขามีคีย์ลัดนะครับตรงฟากขวานะครับจะปรับในเรื่องของกระจกข้างก็ได้นะครับจะปรับในเรื่องของ Head Up Display ก็ได้นะครับเรื่องของการถอยจอดนะครับก็มีมาให้แต่ในเรื่อง Infotainment อะไรต่างๆนี่มี Apple CarPlay ให้ Android Auto ก็มีให้อันนี้ก็สอดคล้องกับการใช้งานของลูกค้าปัจจุบัน Work ดีนะครับกล้องรอบคันมีนี่มีทั้งแบบโหมดปกติแล้วก็เป็นแบบ3มิติซึ่งมีมาให้ต้องบอกว่าละเอียดมากนะครับหรือจะดูเป็นมุมล้อก็ได้นะครับจริงๆไม่น่าจะเพียงแค่360น่าจะมีมากกว่านั้นนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะละเอียดมากในด้านของจอกลางเนี่ยมันจะมีตัวสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับมีโหมดเรื่องของสัตว์เลี้ยงตั้งแคมป์คือโหมดของเขานี่เยอะมากแต่ว่าเราคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดแบบเต็ม steam ขนาดนั้นก็คงจะรอในวันที่เราได้มีโอกาสลองขับแบบเต็มๆเดี๋ยววันนั้นเนี่ยเราน่าจะได้ลองฟีเจอร์เพิ่มเติมจากจอกลางตรงนี้นั่นเองนะครับขณะที่เบาะนั่งคู่น่าจะเป็นปรับไฟฟ้าแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือมีระบบนวดด้วยนะครับซึ่งเราจะทำการลองนวดดูว่าเป็นอย่างไรการนวดที่นั่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะมันเป็นความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าโดนเส้นไอ้ตรงที่มันตึงมากๆเนี่ยมันนวดมันถึงแบบนี้ มันอารมณ์เหมือน แมวนวด แต่ว่าแมวอาจจะใส่รองเท้าที่หนักหน่อยกดแบบ ตรงจุดมากซึ่งระบบนวดเนี่ยดีมากมีผ่อนคลายทั้งหลังโอ้โหดีมากเลยกระตุ้นหลังดิ โอ้โห คือโหมดเขาเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ย อ่ะ3ละ 6 โหมด อุ้ยดี เอาจริงๆเนี่ยเป็นผู้โดยสารและเปิดโหมดนี้เนี่ยเคลิ้มหลับได้เลย เฮ้ยดีดีดีวกกลับมาดูเครื่องปรับอากาศหน่อย เครื่องปรับอากาศนะครับเขาก็จะมีตัว สามารถปรับอุณหภูมินะครับ เป็นแบบ dual zone ก็คือแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ สามารถที่จะ control นะครับ โอ้โห จอเร็วมาก ดูเมนูฟีเจอร์ต่างๆได้ นี่กล้องดูสิกล้อง โอ้ มีเป็นกล้องที่สามารถที่จะถ่ายภาพได้นะครับ อันนี้เป็นมุมจาก ด้านหลัง เป็นอารมณ์ประมาณว่าสามารถที่จะวิดีโอคอลได้มั้งหรือถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างนี้ได้ฟีเจอร์เขาเยอะเยอะมากนะครับ ในขณะที่เวอร์ชันไทยนะครับจะได้ Panoramic Sunroof นะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ก็กินพื้นที่ไปถึงผู้โดยสารแถวหลังเลย ใช้พื้นที่เยอะอยู่เหมือนกัน ก็ได้ในเรื่องของความโปร่งนะครับ ทัศนวิสัยที่มองแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แบบรู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดนะครับ ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือปุ่มที่เขามีให้เนี่ยก็เป็นปุ่มที่อาจจะใช้คำว่ามีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าจริงๆ น่าจะมีปุ่มที่สำคัญกว่านั้น แต่ว่าที่เขาให้มามีอะไรบ้าง ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มเปิดเก๊ะนะครับ นี่ มีมาให้ แต่ว่า ปิดก็เป็นปิดมืออยู่ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น เรียกว่าเป็นคีย์ลัดก็ว่าได้ ซึ่งสามารถตั้งค่าได้นะครับไอตัววงกลมที่เป็นรอยประๆเนี่ยการปรับเสียงนะครับ การเล่นเพลงหรือมีเดียต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ตรงกลางนี้นะครับ และชอบมากตรงที่เวลาเลื่อนในเรื่องของการปรับระดับเสียงเนี่ยเป็นลูกกลิ้ง สามารถที่จะไถขึ้นไถลงได้ เอ้ยอันนี้ชอบ ตัวปุ่มที่ผมกดเนี่ยมันคือการลดความสูงด้านท้ายนะครับ เพื่อที่จะขนสัมภาระได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ โดยที่ตัวรถเนี่ยมี 3 โหมดนะครับ ก็จะมี Comfort Normal แล้วก็ Sport นั่นเอง ตรงกลางคอนโซลจะมีตัว Wireless Charge มาให้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ วางได้ 2 จุดนะครับ ใต้ Wireless Charge จะมีตัว USB นะครับ เป็น Type C 2 จุดนะครับ มีช่องเก็บของที่สามารถ เปลี่ยนทิศทางได้นะครับ นี่ฝั่งผู้โดยสารก็เปิดฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ก็เปิดอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ แล้วก็พื้นที่เก็บของลึกมาก ไม่รู้ว่ามุมกล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่นี่ คุณดูความลึกอะ ลึกแบบลึกจริงๆอะเนี่ยนี่คือประมาณตรงขอบ เนี่ย ลึกมากก็ใส่ของใส่อะไรได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ แล้วก็ลำโพงนะครับ Zeekr Sound Pro ใน zeekr 7X นะครับ ติดตั้งมาให้ 21 ตำแหน่ง อันนี้รวม Subwoofer ด้วยนะครับ ถือว่าพรีเมียมนะครับ เรื่องของมิติเสียงน่าจะใช้คำว่าอลังการแน่นอน แต่เราคงไม่ได้เปิดให้ทุกท่านได้ฟัง เพราะว่าติดเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนั่นเองนะครับ วัสดุภายในนะครับ ตัวเบาะเนี่ย ได้หนัง Nappa นะครับ ซึ่งก็เพิ่มความพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยรวมนะครับตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้ลูกเล่นเยอะมากนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของตัว zeekr 7X นะครับ แน่นอนเขาก็มีตัว ADAS นะครับที่ zeekr เรียกว่า zeekr App นะครับ ซึ่งการทำงานของเขาก็จะมีกล้องรอบคันที่เป็น HD เนี่ย 12 ตัวนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคัน 12 จุด พร้อมกับตัวเรดาร์อีก 1 ตัวนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยจะทำงานประสานกันนะครับ ระบบต่างๆมีมาให้แบบครบถ้วน เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติมีมาให้ เตือนมุมอับทางด้านข้างและด้านหลัง และช่วยเบรกสำหรับด้านหลังก็มีมาให้ ประคองรถให้อยู่ในเลนพร้อมดึงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติมีมาให้นะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้ ถุงลมนิรภัยมีทั้งคู่หน้า คู่ด้านข้างนะครับ ม่านนิรภัยมีมาให้ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ zeekr เลยนั่นก็คือตัว One Piece Die Cast Aluminium ซึ่งอันนี้เป็นชิ้นที่ถูกออกแบบมาแบบ 1 ชิ้นใหญ่ ลักษณะจะเหมือนกับตัว zeekr 009 นั่นก็คือคอย save ในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะครับ เพราะโครงสร้างตัวรถเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีความแข็งแรงและส่วนที่สำคัญนั่นก็คือเสา A เสา B แล้วก็เสา C เพิ่มความแข็งแรงมากขึ้น ตัวประตูมีคานนะครับกันกระแทกรองรับไว้แล้ว แล้วก็เสริมความแข็งแรงมากขึ้น ต้องบอกว่า zeekr ให้ความสำคัญเรื่องของความปลอดภัยมากๆนะครับ เห็นได้จากวิดีโอที่เขาสาธิตก็คือ กรณีที่เขาเจอคนเดินถนนมาปั๊บ ตัว ADAS เขาทำงานรถหยุดให้ทันที แล้วในกรณีที่มีรถชนท้าย เขาก็จะพยายาม save ในส่วนของโครงสร้างหลักนะครับ โดยเฉพาะเบาะแถวหลังเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรนะครับเขาก็มีการออกแบบโครงสร้างให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ยังไม่พอพอโดนชนด้านท้ายเสร็จปุ๊บ มีโดนรถบรรทุกชนด้านข้างอีกนะครับ แต่ว่าโครงสร้างของตัวรถยังคง รูปไว้อยู่นะครับ ที่สำคัญตัว zeekr 7X เนี่ยเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ระบบจะทำการปลดล็อกประตูนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผู้ขับขี่สามารถที่จะออกจากตัวรถได้อย่างปลอดภัยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น พื้นฐานความปลอดภัยที่ zeekr ติดตั้งมาให้ใน zeekr 7X นั่นเอง ที่สำคัญ อันนี้เขาใช้คำว่าขิงได้เต็มปากก็คือมาตรฐานความปลอดภัยนะครับจากการทดสอบ Euro NCAP zeekr 7X ได้เรท 5 ดาวนะครับแล้วก็คะแนนทั้งในส่วนของความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารที่เป็นเด็ก ผู้ขับขี่ ผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่ และรวมไปถึงตัว ADAS คะแนนเนี่ยใช้คำว่าให้มามี 70-80%คืออยู่ในระดับตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยในรถไฟฟ้า zeekr 7X เนี่ยใช้คำว่าจัดเต็มและไม่อ่อนข้อนะครับ ต้องบอกว่าให้มาครบเครื่องจริง ๆ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วถ้าดูรายละเอียดบางอย่างเนี่ยผมว่าตัว ความปลอดภัยเนี่ยแทบจะยกชุดมาจาก zeekr 009 เลยก็ว่าได้นะครับ แต่มาในรูปทรงที่เป็น SUV นั่นเอง รวมไปถึงฟีเจอร์ฟังก์ชัน และเรื่องของความสะดวกสบาย ซึ่งให้มาไม่แพ้กันเลยครับ มาดูแถวหลังของ zeekr 7X กันบ้างนะครับ คุณผู้ชม โอ้โหสบายมาก เอาจริง ๆ แล้วลักษณะเบาะเนี่ย ถ้า หั่นครึ่งแบบมีทางเดินตรงกลางเนี่ย ก็คือ zeekr 009 ดีๆนี่เองนะครับต้องบอกว่าตัวรถเนี่ย โอ้โหนี่น่าจะเป็นเบาะหลังที่นั่งสบายที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ฟองน้ำอะไรต่างๆก็ใช้คำว่านุ่มนะครับ นุ่มเลยนะในตัวแถวหลังเนี่ยอันนี้ให้เห็นถึงพื้นที่นะครับนี่คือผมสูง 172 เซนติเมตรหุ่นไซส์ 2XL นะพื้นที่วางขาก็กว้างมาก นะครับกว้างแบบผมสามารถที่จะนั่งไขว่ห้างได้แบบสบายเลยขอแนะนำคุณผู้ชม คือเนี่ยมันกว้างมากๆนะครับในขณะที่การเอนอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โหโคตรดีนะครับที่สำคัญตัวเบาะนะครับเบาะหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะครับอันเนี้ย คือชันที่สุดละ ต่อให้ชันที่สุดยังรู้สึกเลยว่าสบาย ดีนะเนี่ยเอาจริงๆโอ้ดีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือเอนแบบเอนหลังสุดๆเลย เนี่ยอันนี้คือเอนสุดๆตำแหน่งเอนสุดๆเนี่ยก็ใช้คำว่า ดี นั่งสบายแน่นอนว่ารถในราคาระดับนี้ต้องมีที่พักแขนนะครับซึ่งที่พักแขนก็แข็งแรงมากๆแล้วก็มาแบบผู้ดีผู้ดีเหลือเกินก็คือมาแบบนุ่มนวลนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของเอ้ย แต่ที่เก็บของน่าสนใจก็คือเขามี USB นะครับ Type A แล้วก็ Type C อย่างละช่องซึ่งจะซ่อนอยู่นะครับเขาจะมีฝาปิดที่เก็บของไว้อยู่ดึงขึ้นมาก็จะมีช่องชาร์จอยู่ตรงกลางนี้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับสำหรับที่พักแขนเนี่ยวางได้2แก้ว นะ ในขณะที่ตรงช่องด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีที่เก็บของนะครับเหมือนเป็นที่ใส่เหรียญไว้อยู่นะแล้วก็มี โอ้เฮ้ย คอนโซลสามารถที่จะแยกได้โอ้อันนี้ต้องยกให้ดู นี่ ไว้ <laughs> ดึงมากไม่ได้แต่ว่าน่าจะเป็นตัว คอนโซลกลางที่สามารถ ดึงได้นะครับ แสดงว่าตัวนี้ถ้าเกิด สั่งเนี่ย สามารถซื้อตู้เย็นได้ เพราะว่าตอนที่ผมรีวิว zeekr X นี่มีหลายคนบอกว่าเนี่ยตัวตู้เย็นน่ะเขามีมาให้แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสั่งเพิ่มเติมนะเพราะรถคันขายจริงหรือส่งให้กับลูกค้ามันจะเป็นกล่องเก็บปกตินั่นเองเฮ้ยอันนี้น่าสนใจช่องแอร์นะฮะสำหรับผู้โดยสารแถวหลังจะอยู่ตรงเสา B นะจะไม่ได้อยู่ตรงกลางเพราะว่าไอ้ตัวตรงกลางเนี่ยมันถอดออกได้ดังนั้นเขาก็เลยฝังช่องแอร์มาไว้ตรงเสา B แทนนะครับแล้วก็ ตัวเบาะสามารถที่จะ พับได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ เฮ้ยแต่การพับก็จะเป็นพับแบบมือเลยจะไม่ได้เป็นไฟฟ้านะนี่ ก็พับเป็นแบบ60 40นี่อันนี้คือชิ้น40ไอเนี่ยชิ้น60หนาอยู่ โอ้ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ไฟอ่านแผนที่สำหรับผู้โดยสารแถวหลังก็จะอยู่ ตรงนี้ นะโหรถระดับนี้เขาต้องมีให้ถ้าไม่มีก็ลูกค้าบ่นอยู่แน่นอน แล้วมีกล้องหลังนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเพื่อในกรณีที่ว่าคุณจะ video conference ก็สามารถทำได้จะคล้ายคลึงกับตัว zeekr 009 นั่นเองนะครับแล้วก็มีตัวม่านปิดมาให้ ม่านปิดของ zeekr 7X กับตัว 009 จะแตกต่างกันเลย 009 จะเป็นแบบ flip สวยๆ เก๋ๆ แต่เนี่ยเป็น feel แบบเหมือน โน้ตบุ๊กอะ ปิดกั้นมาให้เลย แล้วก็มี มือจับนะครับ ซึ่งมือจับในตัว 7X เนี่ยมีมาให้ 4 จุด ผู้ขับขี่ได้ด้วย นี่ ดีงาม แต่ว่าเข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ fix ตายตัวเลย นะ แต่โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่า โห เอาจริงๆนะ ยังไม่ได้ขับ แต่แค่ลองจับคลำนั่งดูรู้สึกเลยว่าโหสบาย ใช้คำว่าสบายแบบสบายในทุกมิติจริงๆสำหรับ zeekr 7X นะครับ ใช้ได้เลย เบาะหลังนี่คือจุดเด่นจริงๆ ถ้าเทียบกับ รถในหลาย ๆ รุ่นที่น่าจะเป็นพิกัดใกล้กันอย่างตัว Tesla Model Y นะครับ Juniper เนี่ยต้องบอกว่า เรื่องพื้นที่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยคันนี้ได้เปรียบกว่าชัดเจน เพราะว่าฐานล้อก็ปาเข้าไปก็เกือบ 3 เมตรแล้วนะ เห็นว่า 2.9 เมตรได้ ซึ่งก็ถือว่ายาวอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของไซส์ตัวรถเนี่ยน่าจะใหญ่กว่าแล้วก็ยาวกว่าในทุกมิติจริงๆในเรื่องพื้นที่ห้องโดยสารนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้ครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของ zeekr 7X SUV พลังไฟฟ้า 100% นะครับที่วันนี้เราได้มาสัมผัส กับคันจริง และเป็นสเปคไทยอย่างเป็นทางการละ ทีนี้รุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับจะมี 2 รุ่นย่อยด้วยกัน ซึ่ง zeekr บอกทั้งในส่วนของรุ่นย่อยและราคาคาดการณ์ด้วยนะครับ รุ่นเริ่มต้นจะเป็นตัว Long Range มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ราคาคาดการณ์เขาจะเปิดไว้ไม่เกิน 1.7 ล้านบาทนะครับ ส่วนตัวท็อปสุดนั่นก็คือตัว performance ที่จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ระบบ all wheel drive เนี่ย ราคาคาดการณ์จะไม่เกิน 1.9 ล้านบาทนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ในวันที่เราปล่อยคลิปนี้นะครับจากคลิปสั้นหรือคลิปยาวเนี่ย คุณผู้ชมที่สนใจ SUV พลังไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของ zeekr แล้วเราก็สามารถ pre-booking ได้นะครับที่ zeekr House ทั่วประเทศนั่นเองนะครับแล้วก็ จะมีตัวรถคันจริงนะครับตระเวนไปโชว์ที่ zeekr House ทั่วประเทศ ดังนั้นใครที่สนใจสามารถไปชมคันจริงกันได้นะครับส่วนราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาจะประกาศกันในวันที่ 15 สิงหาคมนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรเดี๋ยว Carsideteam จะรายงานให้ทุกท่านได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของการลองขับก็คงต้องรออีกสักพักหนึ่งผมเชื่อว่าทาง zeekr ประเทศไทยก็คงจะจัดเตรียมรถสำหรับลูกค้าก่อนนะครับแต่ว่าในฝั่งของ ตัวผมเองหรือแม้กระทั่งพี่ๆสื่อหลายๆคนเนี่ยการลองขับน่าจะรออีกสักพักหนึ่งดังนั้นก็อดใจรอครับสำหรับ zeekr 7X นั่นเองครับนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ